นี่แหละ กาแฟเฮ้ยเฮ้ย เออเครียดละเด้ออุ้ยโยอุ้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 ย ล้างหน้าครึ่งเดียว
เอาขอมือหน่อย
สวยหน้าหน่อย
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเอามา เอามา
ไม่โชว์
เอามา
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเด็กน้อยเด็กน้อย
เอาดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะมาอยู่กับเรานะคะช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้า เอื้อเอื้อเอื้อ
ยกสูงมา
เอ้ยเฮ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 ้ยวิ่งหนีอะไรเฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนีทำไม นี่แหละ กาแฟเฮ้ยเฮ้ย เออเครียดละเด้ออุ้ยโยอุ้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 ย วิ่งชนเลยครับโอ้โห
มาเร็ว
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
กว่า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  กว่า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 
มีเด็กน้อยอ้นอัว
กว่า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 
กลัวพี่กาแฟจะแย่งพ่อ กระดะ เฮ้ยหอบดินหอบดิน
เออสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหอบดินได้นั่นน้องกาแฟก็ได้ <laughs> เออ เออเอาละบัดนี้โอ้โหพี่ลักกี้ก็เข้ามา เอาไปไหนดีวะ เอาเอาพี่กาแฟนอนขวางทางไปเร็วเอา เอา เฮ้ยเอาสะบอเอาสะบอเออเด้อ ถ่ายเด็กหน่อยผู้อยู่ เด็กหน่อยผู้อยู่แล้วบัดนี้ เย้ เฮ้ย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 อะไรพี่ลักกี้
มามามาไปดาวมาเข้ามากู
เฮ้ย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  เฮ้ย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  หืมหืมหืมมายังไง มายังไงตามพ่อไปตามไปติดติดเย้ยไปแล้วปุ่น มาเร็วมาเร็ว มาเด้อมาเด้อ เออไปหาสายยางละปุ่น สายยางสายยาง ปุ่นเขาอ้างแล้ว เป็นก้าวกินน้ำ
นะครับแต่ยังมันนะ
กัดสายยางจะแตกมันลง ทั้งกินทั้งค่ายทั้งกินทั้งค่าย เหยียบอีกต่างหาก เอาละเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ศึกชิงสายยางเกิดขึ้นอีกแล้ว เออ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเด็กมาเร็วเร็ว
ไปแล้ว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 ไปเล่นน้ำบวก นั่น วิทน้ำใส่เจ้าของเรา สาออกผู้ใดเฮ็ดหลุมไว้เห็นบ่น้ำมันขังเออ เออสาออก สาออกสาออก วาย ล้างหน้าหน่อยจ้า บ่มีน้ำ อืม เฮ้ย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 เห็นพอมาเฮ้ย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 เห็นพอเห็นพอเห็นพอ
มาเร็ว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  เร็ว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 เก่งเก่งเก่งมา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 
เฮ้ย นี่นี่จะเรียกเขามาทำไมเออห่วงไว้เลย
มาเร็ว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 
ขึ้นขี้เกียจไปเลยเขา ขึ้นขี้เกียจไปเลย
มาเร็ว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 
ขึ้นขี้เกียจเลย
มาเร็ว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  โอ้ยจะพากันแรงไปใส่ละมาเร็วกาแฟเร็วเร็วกาแฟกาแฟกาแฟ กาแฟ กาแฟไปเก่าแก้คอเร็วเร็ว กาแฟกาแฟ
อึ๊บกอดเอว
กาแฟเลยไปเขาแกงคอกาแฟกาแฟกาแฟ
กอดเอว
เร็วเร็วเร็วไปเขาแกงคอเลยเร็ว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 
เออมาแล้วมาแล้วพี่กาแฟมาแล้วเออเออ
ไปเขาแกงคอแล้วกาแฟกาแฟ
เออ เออมาแล้วมาแล้วเออ เออ
เออไปเขาแกงคอไหม เออ
เออโอ้สั่งได้เว้ย
มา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 ไปเออไปเขาแกงคอ ไปเขาแกงคอไปเขาแกงคอ
อืม
ไปเขาแกงคอไปเขาแกงคอ
ล้างหน้าครึ่งเดียว
เอาของมือนะ
สวยหน้าน้อย
ของมือนะของมือนะเอามาเอามา
ไม่โชว์
เอามา อ่า
บ่กล้า ไม่กล้าไม่กล้า
เอามือ เอามือมา มือเอามือมา มือมา เอามา
จะไปตั้งไหนดีวะ อุ้ย
เออเอามือเออเอามือ
เออ เออ ใบเขาบอกพี่กาแฟเฮ็ดหยังวะ เออ ทำอะไรอ่ะ ถามพี่กาแฟดิทำอะไร
เกี่ยวกากา
ไงท้องปังงาง
เอาคุณหมอคุณหมอคุณหมอไปสำรวจลงพี่กาแฟไปยังมันนอน มาจับพี่กาแฟมึง มาเร็วไปครับ มา
ไปตรวจเบิ้ง
ตรวจมึงตรวจมึงคุณหมอ คุณหมอมาดู
เออคุณหมอตรวจเบิ้ง
พี่กาแฟเป็นอะไร
เออนั่น
อ่า พี่กาแฟเป็นอะไร อืม พี่กาแฟเป็นอะไรจ๊ะ กาแฟเป็นอะไร กาแฟเป็นอะไรกาแฟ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 
ก็ไปแล้ว
แกล้งพ่อแล้ว
ก็ไปอีกแล้ว
ไม่ต้องจะแกล้งพ่ออีกแล้ว
พี่กาแฟไปแล้วทางโล่งเออ แพนด้าจัดการเลย แพนด้าจัดการเลย แพนด้าจัดการเด็กหน่อยเด้อ กาแฟ กาแฟมาหาใบข้าวเร็ว เอาเรียกพี่กาแฟมาเร็ว เร็ว เรียกพี่กาแฟมา
ยังเออนั่น เอารถ
อืม
รถรถผู้ใด
อืม หูมีการตดอีก กินหัวซะบ่ เอาพอนั่งบ่กล้าขึ้นขี่เด้เขานั่งแต่แต่บ่กล้าขึ้นบ่กล้ายกขาขึ้น เออ แต่ถ้าพอยืนปั๊บ จะขึ้นขี่หลังทันที อ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กำลังเว้า โอ้ยกำลังย่องเลย เออย่องบ่ได้ตัวนี้เนาะ ย่องปุ๊บเอาปั๊บพุ่นพุ่นพุ่น จะหนีไปไหน
ถอดได้แล้วถอดได้แล้วขี้ว่าได้แล้ว
จะหนีไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีเออหนีไปเลย
อืมถอดได้แล้วขี้ว่าได้ อืมอืม
ไหนบ่มีตัวดีให้แม่ๆในบ่นี่หึ
มาเลยพากันไปหาอย่างนั้นมาเลย
ใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วนะ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมเอาไปหาอย่าง
เอาเอา
มึงง่ามึงง่าง่าออกไปมึง เอาพี่เอาปากดิ
เฮ้ยหึ
เอาปากดิ
ช้างชนช้างชน ท่านเขียวเนาะ
ล็อกขา จ้าใจดิ
ใส่จ้าสวยๆเบิง
จ้า
ไหนเขาจ้าแบบไหน
จ้าลง จ้าลงขาลง
บนมือน้ำมันตัว เฮ้เฮ้เฮ้
จังหนึ่งเฮ็ดไปจังหนึ่งหัวจังหนึ่งเฮ็ดไปจังหนึ่ง
หึ
เฮ้ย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 
หึ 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 อ่ะหมุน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 ไหนอ่ะหมุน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 เฮ้ยอ่ะหมุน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 ใส่หมุนจังไหนหมุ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 น
ตึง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 
พาไปโชว์นี่แหม่
อะตึงตึง
เตะเอาหน่ะไปเขา เตะเลย หาเรื่องเนาะ เออเออ ไอสลันเฮโย ไอสลันเฮโย อืมอืม
จ้าเอ้ย
อืม
จ้าลุง บุดุ จ้า จ้า
ยิ้มแพ่แว่
จ้า จ้า
มาแล้วพี่กาแฟมาอีกแล้ว
จ้า
กาแฟมาแล้วกาแฟมาแล้ว จัดการเลยกาแฟ
เอาพี่ครับพี่เอาไป
เดินหนี พี่กาแฟบอกไม่อยากอยู่ดอกว่าสันว่า
แขนตามก้นก็ได้ ตามตูดก็ได้
อ่างั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะจ้าก่อนเร็ว จ้าสวยก่อนเร็ว
ใจสวยใจสวย
จ้าก่อน จ้า จ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ย
จริงจริงจริงตึ๊บวัด ตัดยาแล้ว